เฮ้ยด่านนี้ด่านอะไรอ่ะ ต้องลงไปโดดหนีก่อน อ่าอ๋อต้องเอามันมาให้ได้ ต้องให้มันจ้ำ ต้องใช้มันเป็นแท่นจ้ำหน่อย ปึ๊บปั๊บ นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วไปต่อไปต่อโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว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  มากันเยอะนะเนี่ย มากันโคตรเยอะเลยเฮ้ยเรารอดตรงนี้ได้ ขึ้นไปไม่ได้ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนสิเพื่อนๆมันจะตามเรามาถึงไหนเฮ้ยมีชุดอยู่ตรงนี้ โอ้โหทางนั้นก็ระเบิดกันตุ้มตามตุ้มตามมีหมวกกันน็อคมา เอาเฮ้ยโดด อ้าวโดนทับ โดนทับทำไงดี นี่ไงปล่อยมันไหลลงมา เป้า โอ้โหปล่อยไป ปล่อยให้มันผ่านไป อ้าวเฮ้ยเฮ้ยโชคดีมีหมวก มีหมวกคุ้มกัน โอ้โหอันนี้ไม่มีอะไรคุ้มกันเลย นี่ไงครั้งนี้เราข้ามมาโดยไม่เสียหมวก ยิงยิงยิงไปโอ้ โอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด โอ้ยโชคดีมีหมวกกันน็อกคุ้มกัน โอ้ยหมวกกันน็อกนี่ดีจริงๆนี่ไง